เพราะมีน้ำมันหอมระเหยมากกว่าส้มทั่วไป ทำให้ส้มมือถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมหลักในการทำยาดม ซึ่งสรรพคุณก็ไม่ธรรมดา ช่วยกระตุ้นและบำรุงหัวใจให้สดชื่น แต่จะต้องเลือกผลที่แก่จัด สีเขียวปนเหลือง หรือสีเหลือง เพราะผิวส้มจะมีน้ำมันมาก ในการเข้าเครื่องยาดม นอกจากส้มมือยังมีสมุนไพรเกือบสิบชนิด ที่จะช่วยเสริมสรรพคุณทางยา มีฤทธิ์ช่วยบำบัดซึ่งครูพรทิวาเสกตระกูล ผู้สืบทอดตำรับน้ำปรุงไทยสูตรชาววัง บอกว่าต้องเลือกวัตถุดิบธรรมชาติอย่างดี ตามสูตรดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา เช่น กานพลู อบเชย ชะเอมเทศ ทั้งหมดนี้ล้วนมีน้ำมันหอมระเหย และสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจ ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี
แก้ลมกองละเอียด ลมกองหยาบนะคะ ลมกองหยาบก็อย่างเช่นพวกตั้งแต่กระเพาะลงไปสู่เบื้องล่าง กองละเอียดก็คือจากด้านล่างหน้าอกขึ้นไปสู่เบื้องบนอย่างเงี้ยค่ะ คือลมทั้งหมดนะคะในร่างกายอ่ะ พวกสมุนไพรพวกนี้เขามีฤทธิ์ในการช่วยกระตุ้นนะคะ ช่วยบำรุงเลือดลม บำรุง ระบบลมในร่างกายนะคะ บรรเทาอาการวิงเวียนนะคะ คลื่นเหียนหรือปวดหัว แม้กระทั่งความเครียด คุณประโยชน์ของส้มมือเนี่ย เขาจะมีปริมาณของน้ำมันหอมระเหยมากกว่าพืชตระกูลส้มทั่วๆไปถึงเขามีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นแล้วก็บำรุง หัวใจให้เรามีความรู้สึกสดชื่น ชุ่มชื่น
ด้วยชื่นชอบงานฝีมือเป็นทุนเดิม ครูพรทิวาจึงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง เกิดหลงเสน่ห์งานเครื่องหอมไทย โดยเฉพาะการทำน้ำอบน้ำปรุง และยาดมส้มมือ แต่ในหลักสูตรไม่มีสอน จึงอาศัยครูพักลักจำช่วยงานอาจารย์ และฝึกฝนด้วยตัวเองจนมีความชำนาญ ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากทนายความ มาทำเครื่องหอมอย่างจริงจัง รู้จักสมุนไพรทุกชนิดเป็นอย่างดี นำสรรพคุณเด่นมาเป็นส่วนประกอบของยาดมส้มมือ ทั้งอำพันทองที่ช่วยกระตุ้นหัวใจแก้อ่อนเพลีย เป็นจากเกสรมีกลิ่นหอม แก้วิงเวียนศีรษะ และไข่ชะมดจะช่วยในการตรึงกลิ่นให้ยาดมหอมนาน และบำรุงหัวใจ แต่ก่อนนำมาใช้จะต้องสตุชะมดเช็ด เป็นการฆ่าเชื้อและดึงคุณสมบัติในการเป็นสารตรึงกลิ่นออกมา
กลิ่นของชะมดนะคะมันมีสาบแรงเหม็นแต่ว่าเขาก็จะเอามาทำการฆ่าเชื้อนะคะโบราณจะเรียกวิธีการสตุ ก็คือการใช้ความร้อนใช้ใบพลูที่กินกับหมากนะคะก็พับม้วนให้มันเป็นรูปกรวยนะคะแหลมๆแล้วก็ตักไขชะมดป้ายลงไปแล้วก็บีบด้วยน้ำมะกรูด ค่ะบางคนก็อาจจะซอยผิวมะกรูดลงไปนิดนึงเพื่อที่จะให้น้ำมันจากผิวมะกรูดอย่างเงี้ยมันกลบกลิ่นคาวของชะมดนะคะและเสร็จแล้วก็จะเอาไปลนด้วยเทียนไขให้ความร้อนวิธีนี้เขาเรียกวิธีสตุคือการฆ่าเชื้อฆ่าฤทธิ์ของชะมดนะคะตอนนี้พอน้ำมะกรูดเดือดไขของชะมดเนี่ยค่ะมันก็จะแตกตัวลอยเป็นน้ำมันขึ้นมาเป็นอยู่เหนือผิวน้ำมะกรูดเขาก็จะใช้ตรงส่วนนั้นแหละค่ะเทผสมลงไปในเครื่องหอมต่างๆและแม้กระทั่งยาดมส้มมือของโบราณเขาก็ใช้ตรงนั้น
ส่วนผสมของยาดมกว่า สิบ ชนิดถูกนำมาผสมกันค่ะ แล้วนำมานวดค่ะ นวดจนได้ที่สังเกตให้เนื้อมีความเนียนเหนียวกำลังดีที่สามารถปั้นได้ค่ะ แล้วครูเอ๋บอกว่าเคล็ดลับนะคะ คือจะต้องนำส่วนผสมเนี้ยค่ะที่ได้ที่แล้วค่ะ ไปหมักไว้อย่างน้อย สาม วันค่ะ เพราะกลิ่นจะหอมยิ่งขึ้นค่ะ ครูขาอันนี้คือเนียนแล้วหรือยังคะแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือเนื้อยาดมที่เราผสมเนี่ยนะคะเรานวดจนเข้ากันแล้วนะคะ
ด้วยความหลงใหลในกลิ่นอายของอดีต ทำให้ครูพรทิวา สืบสานตำรับเครื่องหอมไทยของบรรพบุรุษ ภายใต้ชื่อเทวาภิรมย์มาตลอด สิบห้า ปี ควบคู่กับการแบ่งปันความรู้ให้ผู้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำอบน้ำปรุงไทย การหุงสีผึ้ง บุหงารำไป ยาดมส้มมือ และอีกมากมาย เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้นำไปประยุกต์ใช้ หรือต่อยอดเป็นอาชีพเสริม ให้ภูมิปัญญาเครื่องหอมไทยยังคงอยู่ในยุคปัจจุบันต่อไป นนทพรชินวงศ์ ThaiPBS ราย